สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะชุดคัดมาเน้นๆนะคะเด่นวิ่งบนล่างนะคะงวดที่ผ่านมานะคะให้เด่นล่างแปดนะคะเจาะแปดเก้าออกเก้าแปดนะคะเราก็มาดูนะคะแนวทางการต่องวด นะคะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียน นะคะคัดมาเน้นๆนะคะงวดวันที่สี่นะคะโค้งสุดท้ายนะคะ เลขของเซียนเนาะนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเอ็ดก็ให้ไปที่เด่นแปด นะคะ เจาะแปดเก้านะคะงวดที่ผ่านมาเด่นล่างแปด นะคะออกออกตกกลับนะคะ งวดนี้นะคะก็จะให้ไปที่เด่น เลขเจ็ดมาชนกันค่ะท่านผู้ชมเจ็ดบนนะคะสองล่าง นะคะงวดนี้นะคะเลขเซียนเลขเซียนนะคะชนกัน ท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบก็ตามนะคะของเซียนเซียนนะคะแอดมินก็จะเอาเลขเซียนใบเซียนเป๊ะ แล้วก็ของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็สูตรหวยลาวนะคะ มาร่วม ส่วนสูตรหวยลาวของเซียนเป๋นะคะเพิ่นจะเห็นเป็นสูตรล่าง นะคะเพิ่นเห็นเอาเพิ่นให้เด่นล่าง เด่นล่าง เจ็ดเด่นบนสองเอาของแอดมินคือเป็นเด่นบนเจ็ด เด่นล่างสองค่ะ เด่นเจ็ดนะคะรองสอง ของเซียนใบให้เด่นเจ็ด ไปย้อนดูสถิตินะคะ ถ้าเกิดมีเจ็ดเจ็ดจะมาบนหรือมาล่างนะคะเจ็ดบนเจ็ดล่าง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะชนกันทุกเซียนนะคะเป็นตัวเด่น เจ็ดเก้าเจ็ดแปด นะคะ เจ็ดสอง ตัวกันนะคะตัวกันที่ชนกันเยอะนะคะจะให้ไปสี่ตัวได้หัวเนี่ยนะคะเจ็ดสามเจ็ดแปดนะคะ สองสาม และสองเจ็ด อ่าเด่นมีสองเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดกับเจ็ดสามนี่ก็ ชุดสามตัวนะคะสามเจ็ดสามสองเจ็ด นี่เด็ดตัวเด่นเด่นมาอยู่ตัวกัดนะคะ แอดจะให้ไปที่เด่นเจ็ดบนนะคะเด่นสองล่าง อ่ะนะคะ เด่นเจ็ดบนนะคะเด่นสองล่าง อันนี้ชุดสี่ตัวนะคะ สรุปให้เรานะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะชุดคัดมาเน้นๆเด่นวิ่งบนล่างค่ะเด่นเจ็ด รองสองนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองเก้านะคะตัวกันตัวกัน ตัวกันเจ็ดสามเจ็ดแปดสองสามสองเจ็ดนะคะเด่นสุดๆสองเจ็ด นะคะแนวทางชุดสี่ตัวนะคะสองเก้าเจ็ดหนึ่ง สามตัวสองเจ็ดหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งนะคะสามสองเจ็ดนะคะสรุปเวลาวันนี้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะเด่นเจ็ดบนนะคะเด่นสองล่าง